คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก และภาคีเครือข่าย โดยพระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายองอาจธรรมนิทาและนายธีรพัฒน์เรืองโรจน์นะคะ ซึ่งเป็นผู้แทนเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก พร้อมด้วยนายธเนศ รื่นกลิ่น ประธานสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง ร่วมกันมอบอาหารปรุงสุกใหม่ ด้วยความห่วงใยนะคะ ส่งแรงใจสู้ภัยโควิด-19 จำนวน 500 ชุดค่ะ มอบให้กับนายกิตตรีสมสว่าง ประธานสหกรณ์เคหสถานสามัคคีธรรมคลองสามจำกัด และลงพื้นที่มอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชน ณ ชุมชนไทยเข้มแข็ง ชุมชนเคหสถานสามัคคีธรรมคลองสามจำกัด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยพระมหานพพร ปุญญชโย ท่านก็ได้กล่าวว่า ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีและภาคีเครือข่าย มอบอุปกรณ์จัดทำเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิด-19 ให้แก่ศูนย์พักคอย แล้วก็โรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจำนวน 14 แห่งรวม 908 ชุดนะคะ มอบอาหารปรุงสุกใหม่ทุกวันรวม 44,196 กล่อง ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ออนไลน์ 92,000 รูป พร้อมมอบถุงยังชีพ เวชภัณฑ์ 280,439 รายการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด-19 ค่ะ ซึ่งทำมาอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ และนอกจากนี้ยังจัดเตรียมชุด PPE สีขาว สีส้ม รวม 1,006 ชุด ถวายพระภิกษุสำหรับปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์โควิด-19 รวมทั้งหมดนะคะ ความช่วยเหลือนะที่ได้มอบไปแล้วเนี่ยถึง 46,16,490 บาทค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณองอาจธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย กล่าวถึงบรรยากาศที่ได้ลงพื้นที่มอบกำลังใจนะคะ ที่เป็นอาหารปรุงสุกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี้นะคะกับประชาชนในเขตคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีไปรับชมกันเลยค่ะ
ตลอดช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกและภาคีเครือข่ายผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับได้รวมน้ำใจนะครับเพื่อมอบทานน้ำใจส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ทั้งถวายแด่คณะสงฆ์ทั้งการร่วมดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อให้ผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปด้วยการ ใส่ใจห่วงใยดูแลกันและกันนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งมอบอาหารปรุงสุกใหม่ รวมถึงน้ำดื่ม แล้วก็ถุงยังชีพหรือว่าสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ให้กับผู้ที่ประสบภัยโควิด -19 อย่างตลอดต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในห้วงเวลาที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะเห็นได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดก็ยังคงมีแต่ดูแล้วแนวโน้มจะลดลงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสวนทางขึ้นมาก็คือความเป็นอยู่ของ พี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้บางท่านก็เกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับ บางท่านต้อง ตกงานนะครับมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจครัวเรือน บางท่านมีปัญหา ในการทำมาหากินในเรื่องต่างๆหรือแม้กระทั่งการเข้าถึง นะครับการช่วยเหลือเนี่ยก็อาจจะทุเลาเบาบางไปดังนั้นเนี่ยตรงนี้คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายและภาคีเครือข่ายจึงได้ ร่วมกันนะครับจัดทำเป็น อาหารปรุงสุกใหม่ แล้วก็มีขนมมีถุงยังชีพ ตามที่เราสามารถรวบรวมศรัทธาจากผู้มีจิตศรัทธานะครับรวมถึงในส่วนของวัดพระธรรมกายเองก็ได้อนุเคราะห์บุคลากรแล้วก็ทรัพยากรที่มีซึ่งก็ต้องนำเรียนว่าจริงๆเราก็มีอย่างจำกัดในสภาวะนี้เช่นกันแต่ว่าด้วยความ ห่วงใยและเห็นความสำคัญที่ต้องร่วมดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยโควิด -19 เนี่ยก็ได้ จัดสรรแล้วก็ร่วมกันนะครับทำให้เกิดเป็นธารน้ำใจขึ้นนะครับดังนั้นการลงพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ใช่ การลงพื้นที่ในมิติของการช่วยเหลือที่ไปแล้วก็กลับเท่านั้นเป็นการต่อยอด ความช่วยเหลือร่วมกันนะครับคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีวัดพระธรรมกายก็เหมือนเป็นศูนย์กลางเป็นตัวตั้งอย่างนี้นะครับในการเริ่มต้นพอไปสู่ในพื้นที่ก็ไปร่วมกับวัดที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ หลายๆวัดหลายๆท่านที่อยู่ในพื้นที่ก็มาร่วมสมทบหนุนเสริมกันให้เป็นธารน้ำใจที่เป็นชุดปันน้ำใจที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีความพร้อมขึ้นแล้วก็ได้ส่งมอบไปถึงครัวเรือนต่างๆซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งกรณีของผู้ที่ ติดเชื้อและต้องทำ Home Isolation ที่บ้านแต่ตอนนี้ก็มีจำนวนที่ลดลงนะครับทั้งในส่วนของผู้ที่ต้องกักตัว จากมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรคถือว่าท่านดูแลตัวเองกักตัวอยู่ที่บ้าน14วันแต่ท่านก็ปรารถนาไม่ให้เกิดปัญหากับสังคม ดังนั้นส่วนนี้ก็เข้าไปร่วมดูแลด้วยแล้วก็ยังมีกรณีของผู้ประสบภัยโควิด -19 ดังที่ได้กล่าวแล้วที่ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคม ตรงนี้จากการที่ได้ลงพื้นที่นะครับ สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือ กำลังใจที่คณะสงฆ์รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยได้ส่งมอบไป ในยามนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีให้กันมากๆเลยก็คือกำลังใจเนี่ยนะครับ การที่เจออุปสรรคปัญหาต่างๆส่วนหนึ่งก็ต้องแก้ไขปัญหาในเฉพาะหน้าเฉพาะบุคคล แต่อีกส่วนหนึ่งถ้ามีทานน้ำใจอย่างนี้ไปเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นพลังที่จะแก้ไขปัญหาส่วนตนด้วย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ได้สัมผัสเนี่ย บางครั้งเนี่ย น้ำตาแห่งความชื่นใจ ความปลื้มใจเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้ไป ส่งมอบแล้วท่านก็ได้รับทานน้ำใจจาก คณะสงฆ์จากทุกท่านที่มีส่วนร่วม และท่านก็ฝากขอบคุณครับที่ในยามที่มีทุกข์มีภัยเนี่ยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายและภาคีเครือข่ายเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็มาร่วมช่วยเหลือดูแลแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะอย่างที่บอกครั้งนี้ครั้งเดียวแต่ว่าดูแลกันต่อเนื่องนะครับในสภากำลังด้านต่างๆที่พอจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้กับอีกส่วนหนึ่งที่ได้สัมผัสเลยนะครับ ก็คือ การขอบคุณของพี่น้องประชาชนหรือผู้นำชุมชนในพื้นที่ ที่มีความรู้สึกว่าในยามที่ญาติโยมมีทุกข์ภัยเนี่ยพระสงฆ์ไม่ทอดทิ้งญาติโยมนะครับ แม้ว่าในสภาวะปกติญาติโยมจะต้องไปที่วัดใช่ไหมครับไปทำบุญไปดูแลพระพุทธศาสนาในยามนี้ต้องห่างไกลแต่ความไม่ห่างกันก็คือพระสงฆ์ภาคีเครือข่ายไปถึงพี่น้องประชาชนในยามที่มีทุกข์ภัยหรือประสบความยากลำบากในการดำเนินชีวิตเนี่ยตรงนี้เนี่ยซาบซึ้งใจครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่ได้สัมผัสเลยนะครับก็คือ ความร่วมมือในลักษณะพลังบวรนะครับดังที่ได้นำเรียนแล้วว่า วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย โดยการสนองงานคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีเนี่ยลงพื้นที่ตรงไหนก็จะเกิดพลังของบ้านวัดราชการเนี่ยเข้ามาหนุนเสริมซึ่งกันและกัน ดังนั้นก็เกิดเป็นความสามัคคีนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ นอกจากว่าการแก้ปัญหาในเชิงมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรคก็ต้องดำเนินไปอย่างเข้มข้นทุกคนต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเข้าสู่ฐานชีวิตใหม่แบบ New Normal แล้ว ถ้ามีการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ดูแลเรื่องของจิตใจซึ่งมีความสำคัญนะครับนอกจากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วดูแลจิตใจให้มีความเข้มแข็งด้วยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ควบคู่กันไปนะครับแก้ปัญหาเรื่องการระบาดโรคแล้วก็รักษาเยียวยาจิตใจให้มีความเข้มแข็งเราจะต้องกลับไปมีความสุขร่วมกันอีกครั้งโดยเร็วที่สุดผมเชื่ออย่างนั้นนะครับดังนั้นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายรวมถึงเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกด้วยนะครับที่ได้ บริจาควัตถุดิบข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นต่างๆมาร่วมสมทบ แล้วบัดนี้ก็ได้นำส่งต่ออย่างต่อเนื่องให้กับผู้ประสบภัยโควิด -19 ผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนครับตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสาธุครับ